การเงียบจะทำให้คุณรู้สันดานคน เคยสังเกตไหมว่าบางครั้งการเงียบไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือการไร้ตัวตน แต่กลับเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการอ่านคนและเข้าใจจิตใจของพวกเขาอย่างลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุย การแสดงออก และการแข่งขันกันทางความคิดการเงียบอาจเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยให้คุณมองเห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างได้ชัดเจนที่สุด 1. เมื่อคุณเงียบคนอื่นจะเผยตัวตนออกมาเอง เมื่อคุณเลือกที่จะไม่พูดคนรอบตัวคุณจะเริ่มเปิดเผยตัวเองมากขึ้น คนที่อยากครอบงำคุณจะเริ่มหงุดหงิดคนที่จริงใจ จะเคารพความเงียบของคุณคนที่ชอบพูดถึงตัวเองจะพยายามเติมเต็มความเงียบด้วยคำพูดของพวกเขาเอง และนั่นทำให้คุณได้เห็นว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ คนบางคนแสร้งทำดีต่อหน้าคุณ แต่เมื่อคุณไม่ให้ปฏิกิริยาใดๆ พวกเขาจะเผยความหงุดหงิดความไม่พอใจ หรือแม้แต่ความไร้กาจที่ซ่อนอยู่การเงียบ จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณมองเห็น คนรอบตัวได้ชัดขึ้น 2. คนที่ไม่สามารถทนความเงียบได้มักมีบางอย่างปิดบัง ลองสังเกตดูว่าคนที่พยายามจะทำลายความเงียบตลอดเวลามัก เป็นคนที่มีบางอย่างซ่อนอยู่บางครั้งเป็นความรู้สึกไม่มั่นคงบางครั้งเป็นความรู้สึกผิด หรือบางครั้งพวกเขาแค่กลัวว่าคุณจะคิดอะไรบางอย่างที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ คนที่ไม่สามารถอยู่กับความเงียบได้นานมักเป็นคนที่ไม่มั่นคง ทางจิตใจ หรือมีบางอย่างที่ต้องการปกปิด พวกเขาอาจกลัวว่า หากไม่มีคำพูดมาบดบัง ความจริงบางอย่างจะปรากฏขึ้น 3. ความเงียบคือสนามทดสอบความจริงใจ ลองเงียบดูเวลาคุณอยู่กับเพื่อนหรือคนสนิทถ้าพวกเขายังอยู่กับคุณ โดยไม่รู้สึกอึดอัดนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องสร้างความบันเทิงให้คุณตลอดเวลาความสัมพันธ์ของคุณอาจอยู่บนพื้นฐานของความสบายใจ ไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่ถ้าบางคนรู้สึกอึดอัดหรือพยายามพูดอะไรเพื่อให้ตัวเองดูดีนั่น อาจเป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจไม่ได้ลึกซึ้งอย่างที่คิด 4. การเงียบช่วยให้คุณฟังได้ดีขึ้น คนที่พูดมากมักเสียโอกาสในการรับรู้สิ่งสำคัญในทางกลับกันคนที่เงียบและตั้งใจฟังจะสามารถเข้าใจคนอื่น ได้ดีกว่า เพราะพวกเขาให้พื้นที่กับคำพูดของคนอื่น และนั่นทำให้พวกเขาสามารถจับรายละเอียดของน้ำเสียงท่าทางและความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของอีกฝ่ายได้ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนที่ฉลาดมักพูดน้อยแต่เมื่อพูดพวกเขาจะพูดสิ่งที่มีน้ำหนักเสมอ นั่นเป็นเพราะพวกเขาฟังมากกว่าพูด และใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการสังเกต 5. คนที่กลัวความเงียบมักกลัวตัวเอง มีคนบางประเภทที่ไม่สามารถทนอยู่กับความเงียบได้ เพราะเมื่อเงียบพวกเขาต้องเผชิญกับความคิดของตัวเอง ต้องเผชิญกับความกลัวความไม่มั่นใจหรือแม้แต่ความรู้สึกผิดของตัวเองคนเหล่านี้ จึงพยายามทำให้ตัวเองยุ่งตลอดเวลาหรือพูดให้มากที่สุด เพื่อปกปิดความว่างเปล่าภายในใจของพวกเขา การเงียบจึงเป็นบททดสอบที่ดีว่าใครสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจ และใครที่กำลังหนีจากตัวเอง 6. ความเงียบคืออำนาจที่แท้จริง ในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งคนที่สามารถควบคุมตัวเอง และเงียบได้ก่อนมักเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบคนที่พูดมากเกินไปมักเผลอเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองในขณะที่คนที่เงียบสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างรอบคอบก่อนที่จะตอบโต้ การเงียบทำให้คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะเมื่อคุณไม่เปิดเผยความคิดออกไปคนอื่น จะเดาไม่ถูกและนั่นทำให้คุณมีอำนาจในการควบคุมปฏิกิริยาของคนอื่น 7. ใช้ความเงียบให้เป็นอาวุธ เมื่อคุณต้องการให้ใครเผยสันดานออกมาเงียบแล้วดูว่าพวกเขาทำอะไร เมื่อคุณต้องการให้ใครบางคนพูดความจริงใช้ความเงียบกดดันพวกเขา เมื่อคุณต้องการสร้างอำนาจในบทสนทนาเงียบให้มากขึ้นฟังให้มากขึ้น เมื่อคุณต้องการควบคุมอารมณ์ของตัวเองใช้ความเงียบก่อนตอบโต้ สรุป การเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นพลังที่สามารถช่วยให้คุณเข้าใจคนรอบตัวได้ดีขึ้น มองเห็นธาตุแท้ของพวกเขา และทำให้คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาด ครั้งต่อไปที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่ใจว่า ควรพูดหรือเงียบลองเลือกเงียบดูแล้ว คุณจะได้เห็นสันดานของคนรอบตัวชัดขึ้นกว่าที่เคย